สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ P TEST CAR วันนี้พามาชมสายยุโรปนะ เอส ยู วี นะที่โอ้โหเมื่อก่อนนี่เบียดเบียดกันมาเลยนะครับ มีตัว Porsche Cayenne นะครับ Audi ตัวนี้ครับ Q เจ็ด แล้วก็ตัว Volks Touareg นะครับสามตัวนี้ต้องบอกว่าอยู่ในสมรรถนะที่ body ใกล้ๆเคียงกันนะครับ แล้วก็ตัวถังใกล้เคียงกันมากเลย ตัวนี้เป็น Audi Q เจ็ด Quattro นะครับ ปี สองพันแปด ครับ สีเทาเดิมๆโรงงานเลย แล้วคันนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ V หก ที ดี ไอ นะครับ ตัวดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time ตัวนี้โอ้โหบอกเลยน่าสนใจเพราะว่าปี สองพันแปด นะ เลขไมล์เพียงแสนห้าเท่านั้นเอง แล้วก็พูดได้เลยว่า feeling การขับดีนะครับ แล้วก็อยู่ในยุคนี้นะ ก็ดีเซลก็ค่อนข้างประหยัดครับ อย่างนั้นเดี๋ยวเราดูที่ภายนอกกันเลยครับ สำหรับภายนอกนะ เราดูจากด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้าเนี่ย ถ้าเห็นนะ โอ้โหเขาเรียกว่าหน้าห่วงนี่ จะรู้เลยครับเป็น Audi ซึ่งปัจจุบันนี้นะต้องบอกว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย รถ Audi เริ่มกลับมาขายมากขึ้นแล้วนะครับเป้ว่าน่าจะเป็นที่นิยมมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เทานะครับ ค่อนข้างออกโทนไปในทางเข้มนะ แต่ไม่ถึงขั้นเข้มมาก ก็คือเป็นสไตล์ของรถยุโรปอะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ออกแบบบางทีเป็นเทาแบบเบจสีฟ้าๆนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งไฟทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเป้ถือว่ายังใสอยู่นะ ถือว่าถ้าปี สองพันแปด อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนนี้สปอตไลท์ก็ยังค่อนข้างใส ไฟตรงนี้ยังใสอยู่เลยครับ ทั้งคู่เลยนะ ทั้งสองฝั่ง ด้านหน้ารวมๆสวยงามครับ โอเค พอมาดูทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างดูมิติรถนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ เพราะว่าดูฐานซุ้มล้อนะครับ มันจะมีระยะนิดนึงนะครับ ซึ่งโป่งมาลงตัวมาก ถ้าดูตัวถังคันนี้นะ บอกเลยว่าที่ย้ำเลยว่าจะไม่มีการชนหนักชนเบาไม่มีเลย เพราะว่าดูจากสันขอบนะ ดูเส้นจากหน้าเนี่ย จากหน้าวิ่งไปถึงหลังเนี่ยตรงเนี้ย สันเดิมหมดเลยนะครับ อ่า แต่คันนี้ถ้าไปมองนะทั้งหมดนะ ไม่เรียกว่าร่องรอย เรียกว่าแบบเป็นรอยแบบเหมือนแบบรอยบุบลักยิ้มเล็กๆน้อยๆเนี่ย มีอยู่จุดเดียวนี่มีแค่ตรงนี้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ คิดว่าน่าจะแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องทำสีได้นะครับ จุดนี้ อ่า แต่ว่าอันนี้รถมันเพิ่งมาก็ให้ดูเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันสามารถทำอะไรได้กับมันได้บ้าง โอเค ส่วนนี้ก็ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ นี่ก็ร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ร่องรอยการเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพวกนี้อาจจะปั่นออกนะครับ หรือไม่ออกอันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะ ด้านล่างนี่ก็คือ มันจะตัดด้วยเรียกว่าสีดำเนื้อแต่ว่าพอรถปีเก่าๆแล้วอาจจะดูแบบแอบเทาๆไปแล้วนะ เออหรือว่ามันสีเทาเข้มไม่แน่ใจนะครับ อ่า ในส่วนนี้นะครับ พวกร่องรอยขอบประตูก็ตามสไตล์ครับ รถไซส์ใหญ่เนี่ย เวลาเปิดนะครับ พวกนี้โอกาสกระแทกมีสูงมากนะครับ ซึ่งเป็นปกติมาก โอเค จริงๆ เมื่อกี้ที่บอกอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามานะ ดีไซน์จากด้านหน้านะ และมาทางด้านข้าง ลองมองว่าปี สองพันแปด นะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง และเป็นเส้นอย่างนี้แล้ว คือบอกได้คำเดียวครับ ดีไซน์ล้ำมากนะ ถ้าเทียบใน สาม รุ่นที่ไปบอกไปว่าเขาดูทันสมัยสุดอะ Audi นะ ยุคนั้นเลยนะครับ โอเค ไล่มานะ คิ้วสแตนเลสทุกอย่างยังสภาพดีครบหมดนะครับ โอเค หลังคาโอเคยังสภาพดี น่าจะไม่เคยจับ rack ครับ สภาพยังใสอยู่นะ ล้อหน้าหลังเท่ากันนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะ ยางแนะนำว่าเป็นไปได้ ถ้าซื้อไปเป้แนะนำว่าเปลี่ยนครับ เพราะว่ายางค่อนข้างปีเก่าแล้ว แล้วก็ดอกไม่ได้เยอะแล้วนะครับ ก็แนะนำแบบนั้นครับ เปลี่ยนดีกว่า แต่ว่าถ้าอยากได้ความนุ่มนวล เป้แนะนำว่าใช้ล้อเดิม ได้ความนุ่มนวลแน่นอนนะครับ กับรถลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าอยากได้หล่อแบบ วี ไอ พี ขึ้นมาใส่ล้อใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้เกาะถนนมากขึ้น อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะซุ้มล้อนี่ค่อนข้างเหลืออยู่นะครับ ยังใส่ล้อยี่สิบแล้วกว้างกว่านี้อีกนิดนึงยังได้อยู่ ในส่วนของท้ายรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของ Audi นะครับ ถ้าสังเกตดีนี่ดีไซน์เขาเห็นไหมครับ แบบนี้ เส้นมันจะขึ้นอยู่ที่ขอบด้านหน้านี่เพราะอะไร เดี๋ยวเป้จะให้ดู เพราะว่าไฟปกติถ้ารถบางคันเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวถังรถใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ที่ฝาท้าย ซึ่งดีไซน์สวยจริงๆนะ เดี๋ยวเป้เปิดให้ดูว่าดูนะครับ นี่ที่บอกเห็นไหมครับ ตรงนี้โล่งเลยเห็นไหมอ่าไฟมันอยู่ที่นี่เลยนะครับ แล้วดีไซน์เนี่ยคือถ้ารถปกติอาจจะอยู่อย่างนี้จริงๆนะ แต่ว่ามันจะอยู่บนๆนิดนึงนี่อยู่แบบ อยู่ในส่วนของเนี่ยกลางรถแบบนี้เลยไล่มา ซึ่งแบบดีไซน์นะอย่างสวยอะ่ะ อย่างนี้เลยนะครับ ตัว Q เจ็ด นะครับย้ำ โอเค ตัวนี้ สามจุดศูนย์ ที ดี ไอ ซึ่งบอกว่าไฟท้ายทั้งสองข้างถือว่าสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังใช้ได้ยังสวยงาม ไฟตรงนี้ก็ยังโอเคนะ มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่มีแตกนะ ตัวนี้เป็นหม้อพักออกสองข้างนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลก็เอ่อรถยุโรปเขาจะแบบค่อนข้างเวลาเรื่องระบบระบายไอเสียเนี่ยสังเกตก็คือจะออกคู่ ยุโรปไม่ว่าเขาเรื่องการดีไซน์ระบบไอเสียเนี่ยไม่ว่าเขาก็ค่อนข้างเน้นพอสมควรนะครับในการที่แบบให้กระจายได้ดีขึ้นและกับเพิ่มแรงอัดอะไรต่างๆด้วย ส่วนกันชนนี้ก็ค่อนข้างเดิมนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนี่คือร่องรอยจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยนิดหน่อย ตัวนี้จะไม่ได้มีกล้องมองหลังนะครับ เดี๋ยวตรงท้ายรถนิดนึงเดี๋ยวไหนๆเปิดแล้ว โอเค ตัวนี้มองง่ายๆนะ เป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่แบบโหถ้าสมัยก่อนก็มีไม่เยอะสมัย สองพันแปด เนี่ย เอส ยู วี ยังแบบช่วงมาแรกๆสตาร์ทใหม่ๆนะครับ ก็สมัยนั้นมันจะเป็นพวก Fortuner แต่มันก็เป็นไม่ใช่ เอส ยู วี แท้ๆใช่ไหมมันก็อาจจะมีความยาวที่กว้างกว่านั่งนั่นกว่า แต่ว่านี่สำหรับยุโรปถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ายุโรปจริงถามว่าเขานั่งเจ็ดที่นั่งบ่อยไหมไม่ไม่บ่อยหรอกเขาจะนั่งห้าที่นั่งมากกว่า แต่ว่าเพื่อนหลังเนี่ยเขาจะเก็บของแบบนี้ครับ อ่า ไม่ปิดให้ดู อ่า โอเค นี่ครับ ได้ความโล่งขนาดนี้ วางของนี่บอกได้เลยประมาณเมตรยี่สิบได้นะ พอได้อยู่นะ ถือว่าเก็บของได้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ อ่า จุดนี้นะ ถือว่าดีไซน์ข้างหลังเนี่ยกว้างพอสมควรเลยนะ แล้วก็ไม่พอเมื่อกี้ที่บอกว่านั่งเนี่ย มีแอร์หลังนี่ครับ เพราะว่าจริงๆ คันนี้มันเป็นแอร์สี่โซนใช่ไหม มันก็จะมีตามหัวเสาเลย สี่เสาเลยครับ เรียกว่าถ้าใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี สักคันหนึ่งแบรนด์ยุโรป เมื่อก่อนพูดตามตรงอาจจะไม่มีกำลังซื้อ เพราะว่าโหตอนออกใหม่นี่น่าร่วมร่วมสี่ล้านนะคันนี้ไม่ว่า หรือสี่ล้านนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแถวๆนั้นอะหรือสามปลายกว่าๆแน่นอน คันนี้แบบราคาตอนนี้ไม่ถึงล้านแล้วอะไม่ใช้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ส่วนอื่นทุกอย่างโอเคหมดนะ อันนี้ยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แต่ว่าถ้าคนตัวเล็กเนี่ย <laughs> อันนี้แอบสูงนิดนึงนะ ฝาสูงมากจริงเนี่ยแม่สุดมือเหมือนกันนะ โอเค ตรงแบบนี้เลย โอเค อย่างนั้นขออนุญาตสรุปดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะภายนอกนะ ต้องบอกว่ารวมๆโอเคเลยนะครับ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สวยงามนะครับ เดิมๆ ไม่มีการทำสีแล้วก็ไม่มีการชนหนักแน่นอน อย่างนั้นเดี๋ยวเราดูขุมกำลังเครื่องยนต์ดีกว่าครับว่าเป็นไงครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ V หก นะครับ Audi นะครับ เป็นตัว ที ดี ไอ จริงๆ body เนี้ยมันจะมีเบนซินกับดีเซลใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นบล็อกดีเซลที่เป้มองว่า โอ้โห ถ้าถามว่าในยุคนั้นก็คือมีโฟล์ก Audi แล้วก็ Cayenne ตัวแรกๆครับ ปี สองพันแปด อ่ะ ที่เป็นบล็อกลักษณะแบบนี้ แต่ Cayenne เนี่ยที่เป้เจอส่วนใหญ่เจอตอนช่วงนั้นจะเป็นเบนซินซะมากกว่านะ แต่ว่าดีเซลมีไหมอืมอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยถามว่าบล็อกเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงมากแล้วตัวนี้นะ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ full time เรียกว่า all wheel drive ดีกว่านะ ที่เป้สังเกตง่ายเป้จะดูสังเกตจากตัวที่ถ้ามันเป็นรุ่น Quattro นะ เมื่อไหร่เนี่ย เป้จะคิดว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเลย เพราะเวลา Audi เนี่ยถ้าเป็นตัว Q เจ็ด ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันจะรถยกสูง ซึ่งเป็น เอส ยู วี เนี่ยพอ เอส ยู วี ทุกตัวที่เห็นเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าใครมีข้อมูลนะถ้ามันไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อแจ้งมาได้นะ แต่เป้รู้สึกว่าตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตามสเปคของรถนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสภาพของตัวเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ อย่างแรกก่อนฝาครอบนี่ถือว่าหูยถ้ารถปีขนาดนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะ เป้ว่าเขา service ถึง แล้วก็ด้วยกับเลขไมล์เพียงแสนห้าเท่านั้นเองนะกับรถปีขนาดนี้นะเป้บอกให้เลยว่าถือว่าไม่เยอะเลย แล้วก็สภาพรวมๆยังสวยงามนะ พวกท่อยางต่างๆนี่เอ่อค่อนข้างเดิมนะ มีการ service เปลี่ยนบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ข้อดีของตัว Audi เนี่ย เป้รู้สึกว่าใครเคยเล่นนี่ไหมครับ พวกเอ่อช้อปปิ้งออนไลน์อะครับอ่าพวก AliExpress Alibaba อะไรพวกนี้ครับ เชื่อไหมว่า Audi เนี่ยเป็นอะไรที่สามารถหาอะไหล่ทดแทนเนี่ยได้ง่ายที่สุดเลย ยกตัวอย่างเช่นพวกเนี่ยอย่างเงี้ยฝาปิดพวกฉีดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมีเยอะมาก เป้ว่า Q เจ็ด ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่สามารถ search หาหรือสั่งจากจีนน่ะได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปหาของศูนย์เลย เพราะว่าสิ่งต่างๆ พวกนี้พลาสติกหรืออะไรเงี้ยราคามันถูกมากอ่ะจนที่เราสามารถสั่งมาแบบทดแทนได้ ถือว่ารวมๆโอเคเลย แล้วก็บอกเลยคันนี้การันตีเลย ดูน็อตทุกตัวได้เลยไม่มีแกะ เพราะว่าคันนี้ชนหนักชนเบาแทบไม่มี จะมีแค่แบบร่องรอยลักยิงเล็กๆ ขูดขูดขีดขีดๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นอกนั้นนี่คือถือว่าเดิมจริงนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ถ้าตามสเปคมันประมาณ สอ องร้อยสี่สิบเก้า แรงม้านะที่ไปดูสเปคอ่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ในยุคนั้นก็ถือว่าแรงแล้วแหละ แต่ถ้ากับ common rail รุ่นใหม่ๆอ่ะเป้ว่าเครื่องจะเล็กกว่านี้แต่แรงม้าได้เท่านี้นะครับมันอาจจะแตกต่างกันนะแต่ด้วยพละกำลังของรถเนี่ยเป้ว่ามันเหมาะสมมากนะสำหรับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เพราะว่าด้วย body ที่มันหนักและใหญ่แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยอันนี้ match มากจริงๆต้องลองมาขับคือแบบบอกเลยว่า ใช้ได้เลยนะครับ feeling ดีมากโอเคอย่างนั้นห้องเครื่องเป้มองว่าเป้ให้ประมาณสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆเดิมๆใช้ได้แล้วก็ถือว่าสมบูรณ์น่าใช้มากครับ เรามาดูส่วนภายในนะต้องบอกว่าโอ้โหเข้ามา feeling นี่คือรถยุโรปจริงๆนะทีนี้เดี๋ยวเป้ขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะครับว่าอยากดูหน้าปงหน้าปัดต่างๆแล้วก็สังเกตง่ายๆคือถ้าเป็นรถยุโรปส่วนใหญ่กุญแจนะยุโรปแท้ๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะมันจะไม่ใช่เหมือนพวกเบนซ์ บี เอ็ม ที่มันจะเป็นทางด้านขวานะ แต่ว่าหลังๆก็เป้เห็นก็เป็นปุ่ม push start ก็มีข้างซ้ายก็ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนนี้นะครับขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะ โอเค เสียงดังไม่ต้องตกใจคือหนึ่งคือเครื่องดีเซลแล้วเนี่ยเป้เปิดประตูใช่ไหมเสียงมันก็เลยได้ยินจากข้างนอกมันจะไม่เหมือนอยู่ด้านในนะครับโอเคเรื่องดีไซน์ของหน้าปัดกันเลยแบบเข้ามาแล้วสะดุดตามันเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนเขาเรียกรูปหยดน้ำนะครับวางซ้ายขวาเลยนะครับแยกอย่างนี้เลยฝั่งวัดรอบที่มีตัวอุณหภูมิความร้อนนะครับแล้วก็ตัวไมค์คอมเบลที่มีเกจน้ำมันคันนี้วิ่งมาเพียงแสนห้าเลยครับแสนห้าจริงๆแสนห้าเศษๆเลยพูดได้เลยว่ารถปี สองพันแปด ถือว่าไม่เยอะเลยนี่พูดตามตรงเลยว่าไม่เยอะเลยนะครับจุดนี้แล้วก็มีดีไซน์ที่บอกตำแหน่งเกียร์ต่างๆตำแหน่งประตูหรือดีไซน์ของอุณหภูมิด้านนอกนะครับว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับอยู่ตรงกลางเลยก็ค่อนข้างมองง่ายดีไซน์ถือว่าเป็นว่าล้ำนะในยุคนั้นถือว่าล้ำแล้วนะครับโอเคเลยดีไซน์สวยงามแล้วก็ตัวพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมนะเป็นมัลติฟังก์ชันนะก็ปรับโหมดต่างๆบวกลบต่างๆจุดนี้นะครับแล้วก็มีด้านซ้ายเนี่ยจะมีปรับพวกล็อกความเร็วนะครับจากจุดนี้นะนี่ก็พวกเป็นปัดน้ำฝนนะครับจุดนี้เลยนะไฟเลี้ยวจะเป็นทางด้านซ้ายนะรถยุโรปนะครับเข้าใจอยู่แล้วแล้วก็ชุดของตัวสวิตช์ไฟเนี่ยจะเยอะนิดนึงนะครับจะมีชุดออโต้นะไฟหรี่ไฟหน้านะครับแล้วตัวนี้จะมีตัดหมอกหลังตัดหมอกหน้าด้วยนะครับแล้วก็พวกปุ่มพวกนี้พูดตามตรงก็คือรถยุโรปค่อนข้างแบบมีร่องรอยนิดนึงจริงๆพวกนี้มีสองอย่าง มันมีรับทำนะครับ restore พวกนี้ให้มันสวยงามกลับมาเหมือนเดิมก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะพวกปุ่มพวกนี้ไม่สังเกตรถยุโรปนะออดี้เนี่ย ก็จะมีร่องรอยถลอกถลอกเนี้ย พวกปุ่มต่างๆเนี่ยจะมีนะครับแต่ไม่มีแตกหรืออะไรทั้งสิ้นแต่มีร่องรอยถลอกเนี่ยปุ่ม central lock ต่างๆก็มีนะครับอันนี้ไปยอมรับเลยปุ่มต่างๆมีโอเคพอไปดูส่วนจอกลางจอกลางจะเป็นจอแบบที่บอกสถานะต่างๆไม่ว่า navigator หรืออะไรเงี้ยอยู่ตรงกลางคือจอไม่ได้ใหญ่มากนะครับเขาเรียกการตั้งค่าต่างๆแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยต้องบอกว่าแอร์แบ่งโซนนะครับซ้ายขวาแล้วก็จริงๆตัวนี้เขาว่าแบ่งเป็นสี่โซนนะคือมีหัวเสาอะแต่ละเสาเลยนะครับเป็นแอร์ชุดหลังเนี่ยซึ่งด้านหลังทุกตำแหน่งอะเชื่อว่าแอร์เย็นเท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้เลยนะครับแบ่งกันได้เลย โอเค ส่วนวิทยุเนี่ยเป็นของเดิมนะครับ เล่นซีดีนะครับ ยังอยู่ในยุคนั้นอยู่ก็ยังเล่นซีดีอยู่นะครับ ถัดมาคอนโซลเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะ อารมณ์ feeling เดียวกับตัวพวก Cayenne เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มต่างๆเนี่ย เป็นปุ่มปรับวิทยุต่างๆ จะอยู่ตรงจุดนี้ทั้งหมดเลยชุดล่างนี่นะครับ ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนเกียร์นี่ก็คือยังเป็นเกียร์ปกตินะ แล้วก็สามารถบวกลบเกียร์ได้ด้วยนะครับ จะ change ไปทางด้านซ้ายนะ แล้วก็บวกลบเกียร์ แล้วตัวนี้มันขับสี่อยู่แล้ว เป้บอกเลยจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ นอกนั้นเบาะก็ เป้ว่าน่าจะผิวเดิมๆนะครับ ก็ตามสภาพการใช้งานไม่ได้มีแตกแบบเสียหายมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าทั้งซ้ายและขวาเลย แต่ด้านหลังปรับมือนะครับ ไฟส่วนต่างๆตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ครบถ้วนหมดนะ รวมๆด้านหน้าเป้ให้ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีร่องรอยพวกถลอกของปุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ แค่นั้นเอง นอกนั้นจุดอื่นๆเป้ไม่รู้สึกว่ามีส่วนไหนเลยที่ติดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเนี่ยครับว่าด้านหลังนั่งสบายไหมนะครับด้านหลังคืออย่างนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการปรับเบาะถอยหลังนะครับ แต่ว่าถ้าจริงๆตำแหน่งจริงที่เรานั่งจริงอ่ะเป้ว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะ นี่เท่านี้ก็ถือสบายแล้วนะ เพราะว่า นี่ สำหรับเวลาเราทานอะไรหรือต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็พอได้นะ ดูโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดี ถือว่าเป็นรถที่เพียบพร้อมนะครับสำหรับในยุคนั้นๆเลยนะครับ รวมๆโอ้โหโอเคนะเป้ว่าอืมก็นั่งสบายครับ เดี๋ยวเป้ลองพับในจุดนี้ให้ดู ที่เวลาเราอาจจะแบบมีนั่งข้างหลังเนี่ยก็คือสามารถขึ้นลงจากจุดนี้ได้นะครับ อ่า แต่ตัวนี้เป้ไม่ได้พับเบาะนะโอเค ก็ถือว่ารวมๆใช้ได้นะ ถือว่ารถ เอส ยู วี แท้ๆสไตล์ยุโรปที่ดีเลยนะครับ ยุโรปเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะสร้างความพรีเมียมนะครับ ไม่ว่าจะไฟสองแผนที่นะ แต่ละตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงสองเท้าเนี่ยก็จะมีไฟแบบเหมือนหรี่ให้เห็นนิดนึง ก็รวมๆภายในเป้บอกว่าเป้มีรู้สึกติดนะครับ ก็มีอยู่ด้านหลังเนี่ยมีติดก็คือว่าถ้าสังเกตดีๆฝั่งซ้ายเนี่ยม่านยังใช้งานได้ครบถ้วนนะ แต่ฝั่งขวาเนี่ยอันนี้ม่านอาจจะเสียหายไป ซึ่งเดี๋ยวต้องดูว่ามันสามารถซ่อมแซมได้หรือเปล่า เบิกอะไรได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ติดอะไรก็ไม่เป็นไรนะ นอกนั้นที่เหลือเป้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แล้วน่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ อย่างนั้นเป้ขออนุญาตสรุปเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ Audi Q เจ็ด นะครับ ตัว Quattro นะครับ ปี สองพันแปด นะ คันนี้วิ่งเพียงแสนห้าเท่านั้นย้ำนะครับ วิ่งเพียงแสนห้าเท่านั้น และไมล์แท้ๆด้วย เพราะว่าเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ตั้งแต่ออกรถมาเลยนะครับ คันนี้ก็แนะนำเลยครับ คันนี้สภาพรวมๆเนี่ย ตัวถังเดิมๆถือว่าดีมาก แต่มีร่องรอยแบบเล็กๆน้อยๆขูดขีดลักยิ้มบ้างเล็กน้อยรอบคันมี อันนี้ต้องยอมรับเพราะรถมันใหญ่ แต่ว่าโดยพื้นฐานชนหนักชนเบาไม่มีเลยดีกว่าคันนี้ ถือว่าเจ้าของเดิมขับมาดีมากนะครับ แนะนำเลยนะครับคันนี้ คันนี้ขออนุญาตนะครับ ตั้งราคาอยู่เพียง เก้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่สามารถไปต่อได้ในการแต่งรถนะครับ ในการจะแบบว่าแต่งไปในทิศทางไหนแรลลี่แต่ง วี ไอ พี หรืออะไรก็ได้นะเป้ว่า Q เจ็ด ขนาดรถปีเก่าขนาดนี้นะ ดีไซน์เขาแบบเขาโอเคอยู่อะไม่ถือว่าหลุดธีมมากนะ อันนี้แนะนำเลยครับ แล้วก็ขับทุกวันสบายครับ เป้ว่าเป็นรถที่ใช้งานทุกวันได้ ขนาดรถปีเก่าขนาดนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ขอให้ service ถึงแค่นั้นเองเป้ว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับเป้มีรับซื้อรถรับรีวิวขายยนต์รับ turn รถนะครับ ใครสนใจโทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ครับ มีคำตอบมีราคาดีๆ ให้แน่นอนครับ เดี๋ยวพยายามหารถไปเรื่อยๆครับ ก็มีอาจจะบางช่วงหายไปบ้างคือไม่ได้ไปไหนครับพอดีงานหลักมันแน่นจริงๆนะครับ ก็พยายามหาเวลามาทำให้ ลูกค้าให้ทุกคนดูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนครับ สัญญาเลยนะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ